คุณประทู นี่ เราจะรอดกันไหมนะ ไม่เหรอ นี่เราเล่นด้วยกันนะเลยไม่รอดเลยนะ คุณตำรวจ คุณตำรวจลีออน ต่อเราต้องเรียกว่าอะไร agent นะ agent ลีนะ <laughs> agent ลี นี่เราจะรอดกันไหมนะ agent agent ไม่ใช่ไม่ใช่เอเย่นแถวบ้านผมนะ เอเย่นแถวบ้านผมเนี่ยต้องออกเลยนะสำรวจสำรวจถนนตอนกลางคืนนะ อันนี้เป็น agent นะครับ agent agent ลี agent ลีออนนะ อยากกินมันเผาอะเดวิดคิงเผาให้สักหัวดิ <laughs> มาดิ มาดิ มา โอ้ย ไม่รู้อันนี้คืออะไรนะ พวงหลีดเหรอ ระเบิดแสงเหรอระเบิดแสงเป็นยังไงอะ อ๋อระเบิดแสงของ agent เหรอ agent ลีออนเหรอครับ ระเบิดแสงเหรอ เฮ้ยฟาร์มโควินนะครับ อ่ามาอยู่กับมาอยู่กับ agent พอดีนะครับไป agent agent รีบจำเลย agent อุ้ย อุ้ย แมวมาแมวมา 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 อุ้ย อยู่ที่อยู่ที่อยู่ที่ของหน้าโรงงานนะ ไม่รู้ใครจุกอยู่ไม่รู้นะ ฝั่งโน้นอะ ใต้ต้นไม้นู่นนะ ไอ้สองถังนี่มันถังอะไรถังเขียวถังเขียวถังนึงถังแดงถังนึงนี่มันถังอะไรเนี่ย อยากรู้จริงเลย ไอ้ นิดเดียวเอง มัวแต่มองถังอยู่เมื่อกี้นะ มัว <laughs> มัวแต่มองถังอยู่เมื่อกี้นะ เขาเอาไปไหนอะ ทำไมเอาไปไกลอย่างนี้ ไหนเสาไม่ไหนแค่ที่เขาแฝงเสาจะเขาไปแขวนอะ เสาไหนวะ เอาไปฝ่า <laughs> เราต่อสองเสามันก็ไม่ฝ่ารู้อีกบ้าเอ้ย <laughs> ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้ว <laughs> เฮ้ยระเบิดแสงจริงๆด้วย เฮ้ยเขามีระเบิดแสงจริงๆด้วย เออเมื่อกี้ เราก็ไม่รู้จะช่วยคนนี้ยังไงแล้ว <laughs> อ๋อ ไม่ออกเลย <laughs> เราถอดไอ้เสานู้เสาสองเสานะครับ วิ่งมันเดินมาเสาดีเนี่ย เอากล่องเอากล่องผูด้วยไง โอ้ยแล้วเหลืออีกเครื่องเดียวอีกอะอืม เกลี้ยงเลย <laughs> อืมคุณราชนนท์ไม่น่าจะมา น่าจะปั่นเสร็จแล้วออกเลยนะ ไปผมไปคนแรกอีกแล้ว แต่ผมตายแล้วไอ้ไอ้เสาเสานี้มันจะพังอยู่ แต่มันมันไม่ยอมอุ้มใครเลย ผมตายไอ้เสานี้มันจะพังอยู่ ไปแล้ว <laughs> ไม่รู้ยัง โอ้แบกไปเสาใหม่เลยเหรอ โอ้ย มีแต่ มีแต่ตัวคานเยอะเลยอ่ะ <laughs> พยายามไปช่วยเขาเต็มที่แล้วไม่รู้จะช่วยยังไงนะ <laughs> ไอ้ไอ้จังหวะจะวิ่งเข้ามาใช่ไหมอ๋อเห็นอยู่เห็นอยู่ เห็น คือไม่ใช่ผมว่าไม่รู้ว่าเขาว่าเขากด recover รอไว้หรือเปล่านะเพราะปกติถ้า recover ทิ้งไว้อะ แค่แบบเราเข้าไปกดนิดเดียวมันก็มันก็มันก็ลุกขึ้นได้แล้วนะ ไม่รู้ว่าเขา recover ไว้หรือเปล่านะช่วงนอนรอ เราถอดไปสองเสาแล้วมันยังเดินมาเสานี้อีก โคตรร้ายเลย <laughs> อ้ายไม่ <laughs> ไม่นะ ไม่นะ <laughs> ไม่รู้จะช่วยยังไงอ่ะ <laughs> ผมวิ่งไปช่วยพยายามช่วยพยายามเข้าไปช่วยเขาเต็มที่แล้วนะแต่เดวิดคิงเนี่ย <laughs> คนไหนนะแต่คนนี้คนนี้ ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้ว พยายามถอดเสาช่วยอยู่นะรีบไปปั่นเครื่องให้เสร็จก็ดีอ่ะ <laughs> ป่ะป่ะป่ะ รอดชีวิตเหรอ เอาหมดกล้าหาญดีกว่าผมว่า เนี่ยผมผมเอาอันนี้ไป เอาแบบ อ่าหรือว่าจะเอาแบบกล่องพยาบาลไปดี แต่เราไม่มี quest สอนสอนสาวอยู่แล้ว เอาอันนี้ไปดีกว่า ไม่เอากล่องเครื่องมือไปเอากล่องพยาบาลไปนะแน่